เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมนี่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมมีใน map Last piece นะครับผมทุกคนหรือว่า Last Pirate นั่นเองนะครับทุกคนนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกจุดนะครับผมทุกคนซื้อของทั้งหมดใน map นี้เลยนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจุดซื้อฮาคิบีเซนโตดาบแต่ละดาบนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยทุกคนก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะครับแนะนำกันได้ใต้เมนต์นี้เนาะทุกคนใต้คลิปนี้นะครับก็เรามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมครับที่แบบผมอาจจะพลาดจุดตรงนี้ไปอะไรก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับโอเคทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกคนคลิปนี้ผมขอ500ไลค์ทุกคนครับกดไลค์กันให้ถึง500ด้วยนะครับโอเคทุกคนใครได้กดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมโอเคทุกคนไปกันเลยมาทุกคนครับเริ่มจากจุดแรกเลยจุดนี้แหละทุกคนก็หลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับผมแต่มันก็หาง่ายมากๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือจุดสุ่มผลปีศาจ <laughs> จุดสุ่มผลปีศาจนะทุกคนก็จะอยู่ที่เกาะแรกเลยนะครับทุกคนตรงนี้เลยเนาะใกล้ๆกระดาน quest เลยนะครับทุกคนนี่นะทุกคน random นะครับผมราคา random อยู่ที่ 250,000นะครับผมนะในการใช้เบลีนะครับและการใช้ Robux อยู่ที่150นะครับผมแล้วก็ระดับก็ประมาณนี้เลยทุกคนครับกี่เปอร์เซ็นต์เนาะประมาณนี้เลยดูด้านขวานี้ได้เลยนะ regen 1% นะทุกคนพอเลยสุ่มได้โคตรยากอะทุกคน 1% นะฮะเดี๋ยวผมลองดีกว่าเงินมีเหลือพอดีครับก็ลองสุ่มไปวัดดวงไปแล้วกัน เกลือสุดเลยเวนโอ้โหลองสุ่มเป็นไงล่ะเรียบร้อยครับเงินหมดตัวหมดใจแล้วปาเทคนิคไมโลเทคโนมาตินทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปบอกจุดต่อไปเลยนั่นเองนะทุกคนโอเคผมก็จะเริ่มจากดาบก่อนละกันนะครับค่อยๆไล่ไปเนาะจากดาบที่แบบว่ากากๆก่อนนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวก็ดาบแรกนะทุกคนผมแนะนำเลยนะอันนี้ก็เป็นดาบราคาประมาณ 1,000 เบลีทุกคนนี่ครับอยู่ก่อนนี้ครับผม เกาะด้านหน้าผมเลยทุกคนนั่นก็คือเกาะบาร์กี้นะทุกคนก็จะมีดาบขายอยู่เนาะโอเคเราก็ทำการเดินทางไปก่อนนี้เลยนะครับผมก็มีผลแสงก็เลยบินมาค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยเนาะโอเคทุกคนก็ถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ประมาณนี้นี่ครับทุกคน shop นะครับผมเห็นไหมดาบนี้นะทุกคนราคาอยู่ที่ 1,000 นะครับผมก็เป็นดาบเป็นมาแบบยุคก่อนนะครับพวกโจรสลัดใช้กันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบนุบโดนุบโดอะครับผมนี่ครับผมดาบนี้นะฮะผมไม่ได้บูลลี่นะทุกคนผมพูดเล่นนะครับ โอเคนี่ครับก็บาดาบอันนี้เนาะโอเคทุกคนนี่คือจุดแรกต่อไปนะครับผมไม่ใช่จุดแรกเลยจุด2แล้วโอเคจุดที่3นะครับจะเป็นดาบที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึงทุกคนเป็นดาบที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะเป็นดาบนะครับทุกคนชื่อว่าคาตาน่านั่นเองนะครับทุกคนราคาก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นนะครับคือผมจำได้แต่แบบให้ทุกคนไปลุ้นกันเอาหน้างานนะครับผมโอเคแล้วก็เดินทางไปเลยนะฮะโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จุดขายดาบก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะตรงหลังหินใหญ่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่ครับก็จะมีเหมือนใส่ชุดเทควันโดขายอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็มาคุยครับผม ราคานะครับผมอยู่ที่ 3,000 นะครับผม 3,000 เบลีนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วคือถ้าผมจำไม่ผิดนะจุดนี้ก็จะมีที่ซื้อของอีกที่หนึ่งนะครับผมอยู่ตรงน่าจะตรงนี้เนาะทุกคนตรงนี้ก็เป็นโซลุนั่นเองนะทุกคนโซลุนะถามว่าพี่โซลุคืออะไรมันคือเหมือนการ teleport ทุกคนเห็นไหมบ้างแบบว่าอย่างทูพีชเงี้ยกด X ว่าเอ้ยกาวพีชใช่ไหมทุกคนใช่ไหมกด X แล้วจะ warp นะครับผมแบบชูวิ่งไปทุกคนเหมือนโงกุลนะครับผมก็แบบกดมันก็จะ warp เขาเรียกโซลุมั้งนะน่าจะใช่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นแบบโซอ่ะทุกคนโซอะไรเงี้ยครับ โอเคก็ก่อนนี้มี2จุดนะโซลืมดูราคานะราคา 50,000นะครับ50,000 บาทนะครับไม่ใช่ 50,000 บาท 50,000 เบลีนะฮะก่อนนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ต่อไปทุกคนผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปซื้อบีเซนโตเลยละกันนะครับทุกคนโอเคครับบีเซนโตเนาะเดี๋ยวผมขอบินขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนเกาะมารินอยู่ไหนอ๋อเกาะมารินอยู่นู่นนะครับทุกคนเกาะมารินฟอร์ดอยู่นู่นเนาะมันอยู่ที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดสักครู่นะครับผมโอเคทุกคนไปกันเลยโอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเกาะมารินฟอร์ดนะโอเค จุดซื้อนะครับผมทุกคนบีเซนโตก็อยู่ข้างในเลยนะครับทุกคนข้างในมารินฟอร์ดเนาะโอเคครับเราก็เดินทางไปเนาะขออภัยทุกคนครับหนวดขาวไม่ได้เกิดตรงแท่นนี้นะครับหนวดขาวเกิดตรงน้ำแข็งเลยนะครับขออภัยนะข้อมูลผิดพลาดนะครับโอเคเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ทุกคนก็จุดซื้อจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ราคาอยู่ที่5ล้านนะทุกคนนะเลเวลเราต้อง250ขึ้นนะครับทุกคนเราก็ถึงจะสามารถซื้อเจ้าบีเซนโต V2 ได้นะครับทุกคนแต่นี่ขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนนะรีบมาซื้อกันเลยนะครับผมว่าอนาคตเนี่ยแอดมินอาจจะแบบว่าต้องมีบีเซนโต V1 ก่อนนะครับถึงจะสามารถอัปเกรดเป็น V2 ได้เนาะ ใครที่ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ5ล้านเนี่ยทุกคนแนะนำเลยนะมาซื้อไว้เลยนะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้านี้ถ้าแก้ไปนี่ทุกคนเรียบร้อยเลยนะอดเลยนะเว้ยอัปเดตที่27นี้ด้วยนะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ไปบอกจุดซื้อก่อนต่อไปเลยนี่อันต่อไปก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะผมว่านะน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่คนอยากจะรู้กันมากๆทุกคนนั่นก็คือจุดซื้อของฮาคินะทุกคนฮาคิก็ถามว่าจุดซื้ออยู่ตรงไหนนะครับผมขอตายเลยแล้วกันมันค่อนข้างที่จะไกลเนาะถ้าเดินทางนะครับคือมันจะอยู่ใกล้ๆเกาะวาเตอร์เซเว่นนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะครับ ตอนนี้เราเกิดเกาะนี้เนาะโอเคเกาะวาเตอร์เซเว่นนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะวาเตอร์เซเว่นนี่หว่า <laughs> นะลืมเราก็อยู่ที่เกาะวาเตอร์เซเว่นผมก็มองหานะโอเคทุกคนก็นี่เห็นไหมนี่ครับมันจะอยู่เกาะหินตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมครับด้านหน้าผมนี่เองนะฮะเกาะหินด้านหน้าผมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายฮาคิเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยทุกคน เอาเฮ้ยติดเอ้าโอ้ยน้องโอเคครับโดดขึ้นมาอันนี้ทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ใกล้ๆเกาะกับเกาะบาร์กี้เลยนะครับถัดจากเกาะบาร์กี้มาก็เป็นเกาะนี้เลยนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ทุกคนมีแบ็คเลกด้วยนะครับโอเคนี่นะทุกคนก็จุดซื้อฮาคิอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเลลี่นะครับผมเลเวลเราต้อง100และราคานะครับผมอยู่ที่ 300,000นะครับทุกคนนี่พอทุกคนได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่บางคนเนี่ยทุกคนอาจจะแบบอยากได้ลายใหม่ลายแม่งไม่ค่อยสวยเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็มีจุดนะครับผมในการเปลี่ยนสีนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮาคิอยู่นี่เดินออกมาครับเลี้ยวขวานี่นะครับจะเจอเหมือนแม่มดนะสุ่มสีรอบละ 35,000 เบลีนะครับทุกคนก็สุ่มได้หรือว่า25 Robux นะครับ สุ่มไปเลยทุกคนคิดว่าสีไหนสวยก็ ลองใช้กันดูแต่ผมตอนนี้ผมได้สีเหลืองมานะครับผมเท่อยู่นะเท่อยู่นะแต่สีแดงนี่มันเหมือนเกียร์4ของลูฟี่เลยทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็นจุดซื้อ Black Lake นะทุกคนนะครับเป็น Black Lake นะตรงนี้ก็เป็น Black Lake นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 200,000 เบลลี่นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะฮะก็อยู่รวมเกาะเดียวจุดก็อยู่ประมาณ3จุดเลยทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปเนาะผมก็ได้บอกจุดซื้อของทั้งหมดนะครับใน map นี้แล้วนั่นเองทุกคนใครที่สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาไล่ตอบคำถามนะครับก็ขอเป็นคำถามที่ผมรู้อ่ะถ้าผมไม่รู้ก็อาจจะไม่ได้ตอบนะครับแต่กดใจให้ทุกคนแน่นอนนะครับโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะคลิปนี้ขอ500ไลค์นะครับจะบอก 1,000 แล้วเมื่อกี้ชินปากนะ500ไลค์นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมโอเคใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับผมในคลิปหน้าก็ลองคอมเมนต์กันมาเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับโอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม